กลัวอะไร อ๋ออ๋อได้ได้
หมดสภาพเลยเนี่ยกูดกูดหมดเลย
นี่งานติดตั้งราวบันไดเริ่มแล้วนะครับ แล้วก็มีม้านั่ง มีม้านั่งบริเวณเชิงบันไดนะฮะ นี่เป็นเป็นงานติดตั้งราวบันไดครับ เราใช้ ลูกแก้ว ไม้มะค่าทั้งหมดครับ โดยช่างเอ็กซ์บ้านหมี่ครับ นี่ฮะ นี่ก็เป็นราวบันไดที่จะ บันไดเจ็ดขั้นขึ้นไปชั้นบน นะ บริเวณรอบๆนี้ก็จะเป็น ลูกกงลูกแก้วนะครับ รอบๆบันได ส่วนบริเวณนี้เป็นม้านั่ง นะฮะ แล้วก็จะมีลูกแก้วรอบๆระเบียงด้านบนนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ฮะนี่นี่ ลูกแก้ว อ่า เป็นเอกลักษณ์ของช่างเอ็กซ์บ้านหมี่ครับ จะเป็นลูกแก้วลักษณะนี้นะฮะ สนใจติดต่องานได้นะครับ เอ็กซ์บ้านหมี่เบอร์โทร เบอร์โทรอะไรครับ ช่างเอ็กซ์
โอ้โหมันจะไม่ว่าง
จะไม่ว่าง ติดต่อได้แต่จะว่างหรือไม่ว่างยังไม่รู้ โอเคครับผม